สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรสสุคนธ์ ชอบสอาด เลขที่ สามสิบห้า วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยา เรื่อง ลิลิตโองการแช่งน้ำ จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้น ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ลิลิตโองการแช่งน้ำ ผู้แต่ง ไม่ปรากฏนามผู้แต่ง ปีที่แต่ง เชื่อว่าอยู่ในช่วงอยุธยาตอนต้น สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ฉันทลักษณ์ แต่งเป็นโคลงสี่ดั้นและร่ายโบราณ จุดมุ่งหมายในการแต่ง เป็นวรรณคดีที่พราหมณ์ใช้อ่าน หรือสวดในพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เนื่องจากเป็นการถือน้ำ หรือดื่มน้ำสาบาน เพื่อแสดงความซื่อตรงจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริย์ค่ะ เนื้อเรื่องย่อ เนื้อความเริ่มด้วยบทสดุดีเทพเจ้า คือพระนารายณ์ พระอิศวร พระพรหม กล่าวถึงการสร้างโลกตามไตรภูมิกถา เริ่มจากไฟไหม้โลกเมื่อสิ้นกัลป์ การสร้างโลกใหม่ เกิดดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ มีพรหมลงมากินดินแล้วกลับคืนสู่พรหมโลกไม่ได้ จึงอยู่เป็นประมุขของปวงชน และมีผู้สืบเชื้อสายต่อๆกันมา จากนั้นกล่าวเซ่นสรวงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันได้แก่ พระรัตนตรัย ผีสางเทวดาที่มาเป็นพยานในพิธีนี้ และสาปแช่งผู้คิดคดทรยศสมเด็จพระรามาธิบดีอย่างน่ากลัว ส่วนผู้จงรักภักดี ก็ขอให้มีความสุข และมีลาภยศ ตอนจบเป็นการยอพระเกียรติกษัตริย์ คุณค่าที่ได้รับ หนึ่ง ด้านการปกครอง มุ่งให้ทหารและข้าราชการบริพารจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และบ้านเมือง ไม่คิดคดทรยศ ประชาชนก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ทำให้บ้านเมืองสงบ เป็นปึกแผ่นและเจริญรุ่งเรือง สอง ด้านอารมณ์ ก่อให้เกิดความรู้สึกว่ามีความขลัง และศักดิ์สิทธิ์ เกิดอารมณ์หวาดกลัว ทำให้ไม่กล้าคิดคดทรยศต่อพระมหากษัตริย์ สาม ด้านวัฒนธรรม แสดงถึงการได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมมาจากขอมและอินเดีย พิธีพราหมณ์ได้เข้ามาใช้ปะปนในพระราชพิธีต่างๆ และยังทำให้เห็นลักษณะการปกครองที่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทวราชอีกด้วย และ สี่ ด้านความเชื่อทางศาสนา ลิลิตโองการแช่งน้ำนี้แสดงถึงอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ ในพิธีสาปแช่งผู้ทุจริต โดยอาศัยอำนาจของเทวดาและภูตผี ตามความเชื่อถือของพราหมณ์ ซึ่งเป็นศาสนาของอินเดีย และพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยานี้ เป็นพิธีตามศาสนาพราหมณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงนำพิธีทางพระพุทธศาสนามาเพิ่มเติมในภายหลังค่ะ วรรคทองในวรรณคดีที่ประทับใจ สำหรับเรื่องนี้นะคะวรรคทองที่ประทับใจก็จะเป็นวรรคนี้ค่ะ จงเทพยุดา ฝูงนี้ให้ตายในสามวัน อย่าให้ทันในสามเดือน อย่าให้เคลื่อนในสามปี อย่าให้มีสุขสวัสดีเมื่อใด อย่ากินข้าวเพื่อไฟจนตาย สำหรับวรรคที่กล่าวมานะคะ ก็จะเป็นคำสาปแช่ง และโทษที่ผู้คิดคดทรยศต่อองค์พระมหากษัตริย์จะได้รับค่ะ ซึ่งจะเป็นอันตรายจากการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น หากดื่มน้ำก็ขอให้น้ำนั้นบาดคอ จะกินจะนอนก็ไม่สามารถทำได้อย่างคนปกติทั่วไป ประกอบกิจการอันใดก็ไม่ราบรื่น และจะได้พบกับความทุกข์ทรมานในชีวิตค่ะ กล่าวได้ว่าลิลิตโองการแช่งน้ำนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมในสมัยก่อนนั้นว่า มีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เปรียบเป็นสมมุติเทพ ประชาชนจึงให้ความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ ชนิดที่เรียกว่าเทิดทูนยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองนั่นนะคะ อีกทั้งยังเชื่อเรื่องภูตผีและบูชาผีเป็นส่วนใหญ่ ว่าถ้ากระทำผิดต่อคำสาบานในพิธี ภูตผีเทวดาก็จะมาร่วมลงโทษผู้กระทำผิดนั้นด้วยค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำวรรณคดีสมัยอยุธยาเรื่องลิลิตโองการแช่งน้ำ หากผู้จัดทำทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ